เฉลิมพลดึงยาวไปหน้าประตูลูกนี้ ครับลูกนี้เป็นลูก จุดโทษนะฮะ ใจเย็นๆนะครับดูเรื่องนักกีฬาก่อนนะครับ เพื่อนๆดูนักกีฬาก่อนมาดูก่อนนะครับ เจ็บนะครับเจ็บนะครับดูก่อน อย่าเพิ่งไปมองฟุตบอลนะครับ มองดูเพื่อนก่อน
ไม่ได้ประตูเลยอะก็ประตูนี้จะโดดได้อะโอ้โหพี่บอย
ครับดูเพื่อนก่อนนะครับดูเพื่อนก่อน เป็นไง ครับอสมทมีอะไรเปล่าอสมทช่วยหน่อย ครับลูกนี้ก็ถือว่าเป็นลูกโทษนะฮะ ปากแควบีจะได้สังหารลูกโทษนะครับ FC บ้านกล้วย เรียบร้อยนะครับ เอาโคโศกหมวกกันอีกแล้วเมื่อคืนหมวกไปทีแล้ว ครับตอนนี้เสมอกันแล้วนะครับ1-1 FC บ้านกล้วยลำเลียงลูกขึ้นมา ลูกนี้ยิงยาวเลยทศพลปัดออกนะครับ ทศพลปากแคว หรือล่างทรงคุณบ๊อบ ลูกนี้หลุดออกมานะครับ FC บ้านกล้วยสกัดออกด้านข้างไป ครับตอนนี้เสมอกันแล้วนะครับ1-1นะครับคือเวลาหลัง คู่ที่2นะครับของการแข่งขันฟุตซอลตัวเล็กนะครับณสนามปากแคว ลูกนี้กำลังกระฉุกกระชากกันนะ FC บ้านกล้วย ดึงลูกลงหลังนะครับเข้าจอมาทางด้านหน้า ยังแย่งกันอยู่กับปากแควทำไปสกัดออกไป ฟังเสียงนกหวีดอย่างเดียวนะผู้เล่นนะครับ ครับลูกนี้ยังคุกคิกคุกคิกอยู่ในแดนของปากแควนะครับ เฉลิมพลต่อมาอุละอุ่นใจอุละพลิกตัวยิงจะดี โอ้ ชิบหายหูหนวกแน่เลยงานนี้ ว่าจะไปหนวกแบบหน้าสามัคคีหนวกงานนี้ไม่ไหวเลยเนอะ เอาไม่เป็นไรทนได้ เริ่มเล่นกันต่อไปนะครับตอนนี้ปากแควบีนำไปแล้ว2-1ถือว่ามันกันแน่คู่นี้ ยังแย่งกันอยู่ในตีมันกล้วย เดี๋ยวรอก่อนครับลูกนี้กำลังคุกคิกอ้าว โอ้ตีมาอีกแล้วนะครับเสมอกัน2-2เอา สนุกสนานจริงๆครับ หมดเวลานอกพอดี โอ้โห บอกเลยคู่นี้ชิงพลิกชิงขิงนะครับ เผลอไม่ได้ ถ้าเผลอเป็นป๊าบเลย โอ้โห เดี๋ยวผมบอกแล้วเกมมาถ้าจะยิงกันจริงๆยิงกันโอ้โห หวานบทเลยนะครับพี่น้อง <laughs> สร้างความสนุกสนานอีกแล้ว แต่คงไม่เครียดกันเยอะนะครับมันอย่างนี้นะฟุตบอลเนาะเราต้องเข้าใจนะฮะ สำหรับคู่นี้ ครับ ถ้าเสมอกันถือว่าต้องยิงลูกโทษนะครับยิงลูกโทษแน่นอน ครับเริ่มตั้งต้นกันใหม่เอารักใจ ปากแควบี หมดเวลาการแข่งขันพอดีครับ ผมจะบอกว่าคู่นี้เสมอกันต้องยิงลูกโทษ ครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเรามาชมยิงลูกโทษนะฮะใครชนะเข้าไปชิงที่หนึ่ง ฝ่ายละ3 คนนะครับคัดตัวมาเลยเจ๋งๆ3 ท่าน สำหรับคนดูห้ามเข้าไปในสนามเลยนะครับห้ามไปเลยนะครับตอนนี้ผู้เล่นอยู่อย่างเดียว3 ท่านนะครับไม่ให้อนุญาตคนอื่นเข้าไปเลยนะครับ3 ท่านนะครับนับเลย ครับ ห้ามเข้าไปในสนามเกิน3 ศอกไม่ได้นะครับ